สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า พี่น้องสบายดี กำลังสิไปแหย่ไข่มดแดงอยู่ของพี่น้อง กะเลาะแหย่ไข่มดแดงไปขายค่ะ ได้พอขาย ได้พอกินอยู่บ่คะ โลแรกซื้อไข่มดแดงบ้านเฮาเนาะ
300 พอ 250 โลนึง
เออ
เพิ่นได้โลนึง
กำลังสิไปแหย่ไข่มดแดงจ้าพี่น้องจ้า สิลงไปแหย่แคมของและแคมน้ำมันจังไข่ใหญ่ แหย่ตอนเที่ยงก็สิแดดแหละจักหน่อย อาบน้ำของบ่ตะ ฮะ พ้อบ่ตา ฮังมดแดงพ้อบ่ ไปแม่ไปหาฮังมดแดงนะ เห็นบ่ ใส่ฮังมดแดงนะ ปลาบ่ขึ้นบ่วะ โอ้ย ฮังมดแดงอยู่สูงกะด้อกะเดี้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ พู้น มาลุ้นมันสิไข่บ่พี่น้อง เหมือนฮังเขาแหย่แล้วบ่ ใส่ไข่ไปเดี๋ยว โอ้ เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ย อาหารชั้นสูงพู้น อ้า มดแดงครบ โอ้ แม่นฮังฮ้างมดแดง เขาเจ้าแหย่แล้ว มีอยู่ไข่ มีจักหน่อยพี่น้อง นี่ค่ะ อาหารชั้นสูงค่ะ เพื่อจะได้กินนะคะพี่น้องค่ะ สุดแต่ว่าจะได้ขายค่ะ กินก็สิบ่พอกินแล้วค่ะ หาฮังยากเนาะ ปีที่แล้วมาแหย่ได้เทื่อละกระติกพี่น้อง เทื่อละกะละมัง เทื่อละกระติก ปีนี้คือบ่ค่อยเห็นฮังมดแดงหลายวะ ฮังหน่อย เขาเจ้าแหย่แล้ว ฮอยเขาเจ้าแหย่เนาะ ลงมาเบิ่งว่าจะมีไข่บ่จ๊ะ พี่น้อง ก็แหย่ไปสองฮังก็แหย่ยากพี่น้องเอ้ย อยู่กระเทิงพู้น ไปตัดหลายคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่มันแหย่นั่นได้เทื่อละกระติก เอามาขายพี่น้อง พอได้ค่าขนมให้น้องตี้น้องตานะคะ ลงมาเบิ่งอยู่ได้อยู่บ่ มีไข่อยู่บ่คะ แหย่ครั้งแรกนะคะ โอ้ย โอ้ย ขวับซะดอก คาหนามไผ่ กอไผ่หลายพี่น้อง แคมของนะกอไผ่หลาย ดึงรถนะ อ้า ควับ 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 คาหนามไผ่พี่น้องเอ้ย มีแต่แมง บ่ได้มีไข่จักดีไปนะ โอ้ย คือแต่ฝนตกห้ำแล้วค่ะแดกพวก โอ้ย มีอยู่หั่นเด้ แล้วก็แหย่ได้สองฮังพี่น้อง หลายอยู่ไข่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง อันเด้ โอ้ย สิพอกินพอแฮง มันเบพี่น้อง
พอกินเพลอยู่
พอเลยเด้ ไป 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 ไปหาต่อพี่น้องค่ะ
ออกแล้วไหมลูก
พี่น้อง หาได้แล้วก็สิเทไว้นะคะ เดี๋ยวมันสิขว่ำ ให้แม่มันออกก่อน นี่แหละวิธีการแหย่ไข่มดแดงขายค่ะพี่น้องค่ะ เลือกใบไม้แล้วก็ให้แหย่มันไต่ออกพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้เงินเขาเจ้าพี่น้องนี่ คลุกแป้งใส่แบบนี้ อ้าย อ้าย ไข่หลายอยู่พี่น้อง ฮักกะแหย่สองฮัง อ้าย เพื่อจะได้กิน เพื่อจะได้ขายชุดแต่โลละ 200 พี่น้องเอ้ย โลละ 250 มันครบเลยลูก อย่าไป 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 ขับไปครบ พอข้างในไอ้กู ใส่แป้งลงไปละค่ะ ให้แม่มันไต่ออกก่อนพี่น้อง พี่น้อง แม่มันออกใกล้สิเบิดแล้ว เฮาก็สิใส่กระติกกันเด้อพี่น้อง ใส่กระติกน้อยนี่แหละค่ะ เทลงไปเลยค่ะ
จักหน่อยก่อน มันออกอีกก่อน
บ่ มันได้ออกเบิดอยู่ เดี๋ยวพี่น้องมันก็สิแล่นออกแซว
ๆ ใส่แป้งสิงคโปร์แล้ว
ค่ะ พอ แล้วแม่ไปตำใส่บักงิ้วนำ มีบักงิ้วอ่อนอยู่บ่วะ
อึดอยู่เนี่ย
ตำบักงิ้วอ่อนเคยกินพี่น้อง ก็จะเทใส่กระติกอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะ ก็แหย่ไปได้สองฮังค่ะพี่น้อง ก็สิไปหาต่อค่ะ เจ้าบินอ่อนล้าเลย โอ้ย ฮังน้อยๆ แต่ไข่นะคะ นี่พี่น้อง คูลงโคบๆ นี่จ้ะ ไข่เสยค่ะ นี่ โอ้ย ฮังน้อยๆ หักไข่พี่น้อง ไข่คูลงโคบๆ จ้ะ มันแค่แม่น้ำคลองนะคะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ เห็นบ่ ไข่คุลงโคบๆ โอ้ เออ มาก เออ เป็นไงพี่น้อง ป้า ฮังน้อยหักไข่มากพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยังบ่เบิดอยู่ ใส่
เออ ได้หลายเติบ
โอ้ ได้หลายเติบ ฮังน้อยๆ อ้าว คือมีแม่เป้งไวแท้วะ
เออ
เป็นเป้งไวแท้
จะขายนอกขายมัน
เจ้าบินอ่อนราหรือไหลหงฟ้า จงมารีบบิน โอ้ พี่น้อง เลาะของหาแหย่ไข่มดแดง บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย น้ำคือขุ่นวะ น้ำคลองขึ้นบ่ หงฟ้า เมื่อยราบอกเรา ซ้อมคอไว้เมื่อแลงกับพี่น้อง หงส์ด้วยกันสำคัญเกียรติเจ้า มาที่นี่มีดีที่เรา เห็นบ่ตาฮังมดแดงนะ สาย มาก็มาเบิดครอบครัวพี่น้องเอ้ย มาหาอยู่หากิน สายฮังไข่มดแดงนะ เอา อีเด้ฮังน้อย ตะมีบ่จัก นี่ มีฮังมดแดงพี่น้อง แดดก็จะออกแสงให้จักหน่อย สาย มีตั้งหลายฮังอะเด้ มันในห้างดอก ฮังนี่ก็พันได้ห้างนี่นะ ไข่ปะ โอ้ย คุโคบโคบ ว้าย คุโคบโคบพี่น้อง จะเข้ากระตาเลยบ่ ว้าย มันมาเข้ากระตา เออ โอ้ย ยังบ่ได้เบิด เอาออกมาไวถ้ามันได้เบิดซ้ำ นี่ฮังนี่ติดเตี้ย ว้าย กูตัว มดแดงบ่เข้ากระตาพี่น้องเอ้ย สาย
โอ้ยแม่
มันหกปะ แหย่ฮังนอกก็ได้ฮังน้อย โอ้ย ไข่ความ เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงิน 100 เข้าได้อยู่บ่ เบิ่งฮังน้อยสิมีไข่บ่ โอ้ย ฮังฮ้าง โอ้ย มีอยู่มันก็ได้ ฮังฮ้าง ฮังพุ่นบัดแหย่เข้าบ่ได้ แหย่ๆ โอ้ย มีอยู่มันก็ได้ หากแค่คือว่าไข่ฮังเขาเจ้าแหย่แล้วเลยเนาะ หาแหย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย เบิด ไข่มดแดงเป็นงุ่นตกโคบเลย ป้าฮังอยู่เทิงแต่เป็นใหญ่แท้ คุโคบแล้วเมื่อกี้นะพี่น้อง มันเด้งออก ผู้ฮังอยู่เทิงผู้ใหญ่อีหลีผู้ เทิงบ่ ปีตะพังของแง่ไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง เบิ่งเพื่อสิได้กินเบิ่ง คันพี่น้องไปซื้อนำผู้ใดก็อย่าต่อเขาเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่จักคบจนว่าส้ม บ่จักเพื่อสิได้กิน ปีนต้นหมอกต้นไม้อาหารชั้นสูง โอ้ ปีนขึ้นเทิงพุ้นบัดนี้ ปีน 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 ปีน
ทางใหญ่เทิง บ่ถืกกะตา
พี่น้องเอ้ย ได้เทรอบสองแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
อาลงมา
เทรอบสองแล้วค่ะ ป้า หมดแม่มันสักกระโดดไปใกล้ลูกไปใกล้
แม่เป้งมันเอาลงไป
เดี๋ยวเสียดายแม่เป้งมันแหละ
เอาลูกไป
เดี๋ยวเทโลด เสียดายแม่เป้งมัน ไข่หลายอยู่พี่น้อง ใบไม้หลาย มันแล่นเสียวๆ แล่นขึ้นปบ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  แล่นไวแท้นะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยั้งค่ะ ส้มเบิดต้นเบิดโตครับพี่น้องค่ะ โพดโพมดแดง
ไข่มันนะพี่น้อง
ไข่หลายเนาะ
มีแต่ไข่แม่นางพี่น้อง
แต่ไข่งามๆ จ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ นางเข้าไปบ่ได้ราคาหมดกระดอกกระเดี่ยค่ะ ง่ายเนี่ยกว่า ง่ายนะพี่ เออ อยู่แต่บอนเดียวมันอันนี้ นี่พี่น้องไข่นะ โอ้ ไข่ใหญ่อีหลี มันสิแล่นออกแซ่ๆ ดอกพี่น้องนี่ พอใส่แป้งก็สิแล่นออก เสียดายแต่แม่เป้งมันตี้ไตออกเบิดแหละ เสียดายแม่เป้งมันไตออกเด้พี่น้องเอ้ย หยังเกาะ น้ำหยัง เขาเอิ้นน้ำหยัง จักอยู่บ่
น้ำแข็ง
ฮะ
น้ำแข็ง
แม่นบ่น้ำแข็งนะ ใส่แข้วหล่อนมันโป่งแล้วบ่ เป็นหยังมันคือหล่อน บ่ กินน้ำมะขามหลายบ่ มันได้ฮอดขวบแข้วหล่อนก็สิหล่อนไวแท้
มันกินอันนั้น มันกินมะกล้วยหล่อน
กินมะกล้วยก็หล่อนแข้วนะ กินท่าได้จ้ะ บักกล้วยจึงหล่อน
โอเค
กล้วยมีในบ่ เทใส่กระติกแล้วก็ปิดฝาจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นสวนมันสำปะหลังของพี่ชายอ้ายคนโตพี่น้อง เป็นที่ดินริมแม่น้ำโขงค่ะ งามที่เพิ่นนะ นี่ เนี่ยที่เฮกตาร์ปลายพี่น้อง มัน 7-8 ไร่แหละ เพิ่นนะครับมาตัดลำมันน่ะจนขึ้นยอดไปแล้วมันเพิ่นนะ ลำมันเขาเจ้าขอเอาแถวบ้านนะพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ซื้อดอก ขอกันเอา ซื้อนำขอนำ คันซื้อก็ลำละบาท แล้วพวกพี่น้องก็ขอ เออ ดินงาม คูก็งาม เบิ่งคูมันแล้วนี่ หากได้อันนี้ออกยอดไปเลย น้ำหนักลดเด้ ตัดแล้วจนขึ้นยอดปานนี้นะ มันกองแป้งออกมาขึ้นต้นใหม่ เพิ่นขายลำเนี่ยพี่น้อง ลำละบาทนะ ส่วนพี่น้องมาขอนะก็หลาย เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ขายลำ ป้า พี่น้อง อันนี้คือมันสวนของอ้ายนะพี่น้อง ความกว้างประมาณเฮกตาร์ปลายๆ พี่น้อง แล้วก็เป็นที่ดินริมแม่น้ำโขง และเฮ็ดบ้านสวนนี่ส่ำสิเลิศพี่น้องเอ้ย มันดินของมันสิงาม มันเพิ่นนะนี่พี่น้อง หัวใหญ่ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งดกโพดโพ เฉพาะเพิ่นจะได้ปีละหลายสิบล้าน นี่ พี่เรียกว่าหัวมันอ้าย ห้าวขา ห้าวขานี่พี่น้อง ว้า มันอิหยังก็มากระดอกกระเดี่ยแท้ ปลาปะ แม่ปอ เหง้าหนึ่งเป็นเท่าใด เพิ่นได้ปีหนึ่ง 20-30 ล้านแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเงินบาทกะเกือบแสนพุ้นใด นี่ครับพี่น้อง พี่เรียกว่าหัวมัน โพดโพ มันดินดำดินของมันงามพี่น้อง ฮู้บ่พี่น้อง นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใด ปลูกซื่อๆ แล้วก็ถางหญ้าซื่อแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ย นี่งามแท้งามว่า น้องเอ๋ย สิได้เมือแล้วพี่น้อง ไปเมือ เมือ สิได้เมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แม่เพิ่น
โอ้ย มีแต่แม่
แม่เพิ่นเที่ยวกองกันอยู่นะ
ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย พอกินใส่ในกระติกหลายบ่ สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย เมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่ได้ขายดอก พอจะได้กินนี่พี่น้อง
เคิ่งกระติกน้อย
เคิ่งกระติกน้อย แต่เวลาเทออกมาก็ได้ประมาณถ้วยกว่าแล้ว ป้า อาศอกเราเฮ็ดแปดเติบเนาะ เราก็ได้
ถามเรา 4-5 หมื่น
ยังดินนี่นะ
ต้องมาเบิ่ง
ก็เบิ่งก่อนแล้วว่าจักมันฮอดสุใด เพิ่นเจ้าขายดินให้พี่น้องแถวนี้แหละ แล้วเว้าตอนนั้นน่ะแสน ก็จะว่า แล้วเว้ากับกูตอนนั้นน่ะแสน เอาบ่ดินว่า เอาสิขายเท่าใดแสน เท่าใด แต่บ่ถามเพิ่นไหม เพิ่นว่าสิซื้อได้แสน ดินเฮาก็หลาย พอแฮงยังสิซื้ออยู่บ่ นี่พี่น้อง กำลังพากันเมือแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเมือ เมือ เมือ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเกี่ยวไข่มดแดงเฮ็ดกิน บ่ก้อยนะคะ กินดิบแต่บ่ได้มักก้อยปานใดเด้ กินใส่เกลือแล้วก็คุยคุยโลด ตำบักหุ่ง ไปเก็บบักหุ่งอยู่สวนมาตำเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า เออ ไป
โอ้ย